มาโอ้โหไม่น่าเชื่อ ไม่ก็อดโอ้สุดยอด สุดยอดไปเลย โอ้แม่งแจกหนักว่ะ ครั้งนี้ โอ้โห แม่งให้ skin นี่เลยอะ โอ้สุดยอด สุดยอด อันนี้คือผมไปกดรับของมานะครับ ได้ข่าวว่ามีของ พอเริ่มเกมมันจะมีของให้โอ้โหไม่นึกไม่นึกไม่ฝันอะเฮียโอ้แม่งให้แม่งให้หัวเอ็กหัวเอ็กร่างหนึ่งมา ผมขออภัยนะผมไม่รู้ชื่อตัวนี้จริงๆแล้วโอ้โหไม่ไม่พูดไม่ถูกอะ ผมไม่ให้ skin นี้มาด้วยอะคือแบบโอ้โหผมแม่งคือตอนแม่งเล่นภาพเอมิรัตแม่งหา skin นี้ตัวนี้แทบตายอะ แล้วนี่แม่งมาแจกฟรีในภาคในภาครีเมคอะโอ้โหแบบ โอ้โหแม่งตื้นตันแต่พูดไม่ถูกอะจริงๆอะโอ้โหสุดยอด โอ้ร้องไห้แป๊บ